สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้นะครับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับให้นักเรียนเตรียมนะครับ สิ่งนักเรียนควรเตรียมก็คือเตรียมแบบเรียนนะครับ แล้วก็ใบงานนะครับที่เราแจกให้ไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะใช้ในใบงานที่ 1 และใบงานที่2นะครับ ใช้2แต่เป็น 2 สัปดาห์นะครับ 2 สัปดาห์ แต่ว่าใช้วิดีโอคลิปเดียวกันนะครับ แต่ทำงานแตกต่างกันนะครับ ให้นักเรียนทำทีละใบงานก็ได้นะครับ ถ้าภาระงานของนักเรียนอาจจะเยอะนะครับ หรืออาจจะเกิดจากความเครียดนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์นะครับที่กำลังเป็นอยู่นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับคือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอใช้คำว่าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนใช้กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่นักเรียนนะครับ คนทั่วๆไปก็ใช้นะครับ ในการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนได้รู้หลักการของการใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ1ตัวก็คือใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือค้นหาข้อมูลให้เจอนะครับ น้อยครั้งนะครับที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลส่วนใหญ่แล้วเวลาเราค้นหาข้อมูลเราก็จะใช้พิมพ์ keyword ลงไปเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยใช้ลูกเล่นอะไรต่างๆ มากมายนะครับ อย่างน้อยอันนี้ให้นักเรียนได้รู้นะครับ ว่าเวลาที่นักเรียนจะใช้ในการค้นหาข้อมูลเนี่ย เวลานักเรียนจะใช้ Search Engine สักตัวนะครับ ในการค้นหาข้อมูลนะครับ มันก็มีวิธีการนะครับ มีเกร็ดรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้นักเรียนได้นำไปใช้นะครับ อันนี้คือลักษณะทั่วไปนะครับ นักเรียนอาจจะใช้โทรศัพท์นะครับ ในการทดสอบไปด้วยก็ได้นะครับ ค้นหาโดยใช้คำสำคัญนะครับ ก็คือใช้ keyword นะครับ พิมพ์ลงไปเลย อย่างเช่น นักเรียนอยากจะค้นหาเรื่องอะไรสักเรื่องนะครับ นักเรียนก็พิมพ์ลงไปนะครับ ในตัวอย่างนี้แล้วครับ ยกตัวอย่างให้ก็คือเรื่องของอาเซียนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใช้ในการค้นหาได้นะครับ นะครับ ลำดับที่2นะครับคือการระบุ <coughs> นะครับระบุชนิดของไฟล์นะครับ คือเราจะค้นหาข้อมูลอะไรที่มันมีไฟล์ นะครับไฟล์ข้อมูลนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ไฟล์ในสกุล JPGE นะครับ APJ หรือเราเรียกทั่วๆไปว่า JPEG นะครับ หรือไฟล์ที่เกี่ยวกับเรื่อง PDF นะครับไฟล์ JPEG ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ PDF ก็จะเป็น เกี่ยวกับการส่งเอกสารนะครับ การค้นหาโดยระบุประเภทนะครับประเภทของเว็บไซต์ นะครับก็จะมี พิมพ์คำค้นนะครับแล้วก็ตามด้วย นะครับตามด้วยนามสกุลนะครับอย่างเช่น .co.th นะครับ .go.th นะครับอันนี้มีคำศัพท์เพิ่มมาหนึ่งคำก็คือคำว่า dot นะครับ แต่ความจริงแล้วเราก็ ภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าจุดนะครับแต่ว่าในภาษาทางการส่วนใหญ่จะใช้คำว่า dot นะครับ การค้นหาโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ นะครับสัญลักษณ์อัญประกาศนะครับอันนี้คือเป็นการเน้นคำสำคัญนะครับ เน้นคำสำคัญเน้นเครื่องหมายนะครับก็จะมีการใช้เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการ นะครับหรือใช้เครื่องหมายลบนะครับก็คือเลือกไม่ใช้สิ่งที่เราต้องการนะครับคือใส่เครื่องหมายลบเพิ่มเติมนะครับดังในตัวอย่างนี้นะครับก็คือค้นหาเรื่องอาเซียนนะครับที่ไม่เกี่ยวกับ อาหารนะครับ ต่อไปนะครับ การใช้ตัวดำเนินการนะครับก็มีอยู่2ตัวนะครับตัวดำเนินการ and และ or นะครับ นี่คือการใช้ตัวดำเนินการมาเพิ่มนะครับเป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการค้นหาคำสำคัญเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นต้องหา เราใช้คำว่าสมาชิก และคำว่าอาเซียนนะครับก็จะได้ความหมายที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ตัวดำเนินการ OR นะครับเป็นตัวดำเนินการที่ ใช้เมื่อต้องการให้แสดงข้อมูล หนึ่งที่พิมพ์คำค้นหาลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายนะครับอันนี้เป็นความหมาย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือการใช้สัญลักษณ์ การใช้ตัวดำเนินการปกติแล้วนักเรียนก็ค้นหาข้อมูลอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ นะครับ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้งานตรงนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราอยากค้นหาเรื่องอะไร เราก็จะพิมพ์คำนั้นลงไปเลย นะครับ อันนี้คือวิธีการส่วนใหญ่ที่เราจะค้นหานะครับ ให้นักเรียนได้ลองนะครับ ลองดูว่าการมีตัวดำเนินการมาเพิ่มนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล อาจจะได้เพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะได้น้อยลงนะครับ อันนี้ให้นักเรียนได้ไปทดสอบนะครับ ได้ทดลองนะครับ ประกอบกับการทำใบงานนะครับ ใบงานที่1นะครับ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็ทำใบงานที่2นะครับ โดยเราจะ ใช้แบบเรียนนะครับ และคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ อย่าลืมนะครับ เราเรียนเรื่องการค้นหาข้อมูลนะครับ นักเรียนสามารถใช้การค้นหาข้อมูลทั้งจาก คอมพิวเตอร์นะครับ หรือจากโทรศัพท์ของนักเรียนเองก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแท็บเล็ต นะครับ หรืออาจจะเป็น iPad นะครับ ใช้ได้นะครับ โดยมีวิธีการค้นหาข้อมูล คร่าวๆดังนี้นะครับ ให้นักเรียนได้นำไปทดลองนะครับ นักเรียนจะได้มีการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ แล้วเราก็จะ ผ่านโรคร้ายโควิด -19 ไปด้วยกัน สวัสดีครับ